หลายคนนะครับสงสัยกันเข้ามาว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยนะครับสามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นได้หรือเปล่านะครับโดยทั่วไปการผลิตวัคซีนนะครับจะอยู่ภายใต้คำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะครับหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งจะดูจากเรื่องของสายพันธุ์ที่แพร่ระบาดในภูมิภาคนั้นๆช่วงเวลาที่แพร่ระบาดนะครับประเทศไทยเองรวมถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับอยู่ในภูมิภาคเดียวกันเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับในประเทศไทยที่ครอบคลุมสายพันธุ์หลักสี่สายพันธุ์เนี่ยสามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นได้นะครับแต่หมอให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับโดยทั่วไปประสิทธิภาพสูงสุดของวัคซีนนะครับจะอยู่ในช่วงหกเดือนแรกหลังฉีดนะครับสำคัญยังไงนะครับสำคัญในเรื่องของช่วงเวลาการแพร่ระบาดเพราะว่าประเทศไทยนะครับช่วงเวลาการแพร่ระบาดของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับต่างจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ในญี่ปุ่นเองเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดวัคซีนนะครับสรุปแล้วการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยนะครับสามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นได้ลดเรื่องของความรุนแรงของโรคนะครับลดความเสี่ยงของการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นั่นเอง